พึ่งสิอ่ะ
เป็นเบิร์ดเหรอ
เป็นเบิร์ด หลีดพร้อม
ไฟดูดมึงยืนอยู่ใกล้
เจ้านกน้อยพร้อม
พออายเขา
เจ้านกน้อยพร้อม
คนนี้แหละ
โนเร็วๆเจ้านกน้อยพร้อม
ดูไปดู
สามสี่ฉันบอกว่าฉันบอกว่าเจ้านกน้อย
กิ่งกระเด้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 ง ไอ้แค่กิ่งกระเด้งมาพอแล้วละอายเขา
ไก่ย่างพร้อม
ไอ้มันเต้นไก่ย่างเหมือนอยู่ พอแล้วนะ อาย
ตอนแหลมากอายมาก
ลง YouTube เลย YouTube
โนเจ้านกน้อยกันมือดีมากเลยโนสามสี่หนึ่งเลย
ไม่จบว่ะ
ฉันลองจบ ปลาถู
พอแล้วสิ
โนเจ้านกน้อยเร็วๆ
ลองคืนฉันไม่ดีว่ะไม่เอาพอแล้ว
เจ้านกน้อยพร้อมสามสี่เจ้านกน้อยค่อยบินสู่เวหา ของอีนู่น
มันเล่นไงวะ
เจ้านกน้อยพร้อม
อยู่เลยนะ
บินทลาเล่นลมชมตัวดี บินบิน
รอดิ
เฮ้ยมันบินล่องบินลอยเหรอถึงฉันมันบินบินทลาเล่นลมนะ
เออแหละพอละพอละไอ้
พี่ดาวหมาวัดเขาปวดอันนี้เนี่ยสายชน
ต่อไป
นะ
ต่อไม่ใส่ชนเหรอ
ใช่
โนแกอยู่ในกล้องแกอ้วนมากเลยอ่ะ
อ๋อกำลังจะบอกอยู่ว่าสตอมาก
ประสิทธิ์มาดูมาดู โนเต้นเจ้านกน้อย
พอแล้วเดี๋ยวลงนาน